สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลสูตรให้กันงวดต่องวดสดใหม่วันต่อวันค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่ 2 บวกหลักพันรางวัลที่ 2 หลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 หลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 และหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็นำผลของ 3 รางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 54คูณ95 ค่ะ เท่ากับ 5130 62คูณ47 เท่ากับ 2914 ค่ะ 41คูณ33 เท่ากับ 1353 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 5 2 9 4 0 1 และ 3 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น4บวก2เท่ากับ6 9บวก5เท่ากับ14ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4ค่ะ1บวก1เท่ากับ2และ5บวก0เท่ากับ5ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็น 5130 2914 1353 5294 3534 6425และ 0113 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ3รางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะ นั่นคือ 5294 6425และ 0113 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรต่องวดรู้ก่อนออกในงวดที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ฟันมาเลเต็มๆนะคะ ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 52คูณ94 เท่ากับ 4888 64คูณ25 เท่ากับ 6 0 0 และ1คูณ13 เท่ากับ 13 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 6 8 3 0 1 และ 4 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก1เท่ากับ 1 6บวก1เท่ากับ 7 0บวก8เท่ากับ 8 และ4บวก8เท่ากับ 12 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 4 8 8 8 1 6 0 0 0 0 1 3 6 8 3 0 3 0 1 4 1 7 8 2 และ 8764 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดบอกทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆแต่งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย